Beauty ลุยเทรดตลาดหลักทรัพย์ คอนเฟิร์มปีนี้โตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดลปัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ค่ะ ขวัญพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ เพราะว่าวันนี้นี่เขามีการเปิดตัวหุ้นน้องใหม่นะคะ ชื่อว่า Beauty ค่ะ เห็นบอกว่าคึกคักมากๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ
บริษัท Beauty Community จำกัดมหาชน เข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันแรก โดยมีการแสดงพิธีเปิด Percussion Show ส่วนราคาหุ้นปรับตัวสูงสุดที่ สิบเก้าบาท ยี่สิบ สตางค์ หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคา ไอ พี โอ แปด บาท อีกทั้งบริษัทมีนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิด้วยค่ะ
Beauty Buffet ก็จะนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จาก ไอ พี โอ เนี่ยมาพัฒนาธุรกิจ ข้อที่หนึ่งก็คือจะขยายสาขาต่างๆของ Beauty Buffet นะครับ แล้วก็ Beauty Cottage ของ Beauty Buffet ก็จะขยายปีหน้าให้ให้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขา Beauty Cottage ก็จากปีนี้ ยี่สิบ กว่าสาขาก็น่าจะเป็น ห้าสิบ สาขาในในปีหน้านะครับ แล้วก็เราก็ขยายช่องทางการจัดจำหน่ายของ Made in Nature ซึ่งเป็นสินค้า consumer ไปใน Modern Trade แล้วก็ Convenience Store นะครับ แล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมาพัฒนาระบบพื้นฐานของบริษัท โดยเฉพาะเรื่องการบริการลูกค้าก็คือศูนย์ฝึกอบรมนะครับ แล้วก็ คลังสินค้า ให้ให้รองรับการเจริญเติบโต แล้วก็พัฒนาระบบ ไอ ที สารสนเทศ แล้วก็เราจะพัฒนาช่องทางหรือ brand concept ใหม่ๆ เพิ่มขึ้นสำหรับ channel ใหม่ๆด้วยนะครับ เพื่อรองรับลูกค้า ในอนาคตครับ
Baby, that'll never do. You know I don't belong to you. It's time you knew I'm not your baby.
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ วันนี้รายการ iSociety นะคะ ก็พาคุณผู้ชมค่ะมา Society กับ Beauty Buffet กันจนเต็มอิ่มแล้วนะคะ และเทปหน้าค่ะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนเนี่ยอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอโซไซตี้ ทรี ดี ค่ะ